คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายและอย่างหนึ่งคลิปนี้ไม่ใช่ของกูเฮ้ยโอเคเล่นมาปุ๊บก็โอเควางตรงนี้นะโอเคโอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออเออกูอยากเล่นบ้างกูเล่นบ้างได้ไหมเออเหี้ยอยากเล่นไอ้สัตว์กูเล่นเลยออกไปก็ได้พี่อ่ะ เออเออใครมาวะไอ้สัตว์เฮ้ยคนนี้เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย อ่ามาแล้วเว้ย อ่าไปกันต่อ เออเออเฮ้ยเออเฮ้ยมึงใครเนี่ย ไม่มีวันเอากูหรอกนี่ ประตูเด็กกู ไอเด็กเฮียโอ้ my god เออเออเออใช่ปะ เฮ้เฮ้คิดว่าไปเดี๋ยวมึงนี่มึงไม่ดีเสร็จ เออเออนอนสบายจริงเลยกู เออเออเฮียอะไรของมึงวะมึงตายเฮียโดนกูแน่ หลบ easy เออ เฮ้ย เฮ้ยมึงตายเออเออเออ เฮ้ยเหี้ยกระจอกไอ้สัส อ่ามึงจะเออเออเชี่ย เออไม่กอดช่วยกูด้วยเออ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 มึงจะอะไรเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมึงจะเป็นคนตายไปเหี้ยเออเออเฮ้ยไม่ได้ของมึงเนี่ยเหี้ยเออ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 มึงมาดิสนใจ เออตายเหี้ยเลย มึงมาดิมึงมาดิ เหี้ย มึงไม่มาหลอดมึงตายเอออะไรนั่นละวะเออเออกูตายเออ เออ เออเหี้ยมึงเดือกูว่าอะไรวะเฮ้ยเหี้ยมากแล้วก็ว่า เฮ้ย กูไม่ไปก็ได้วะไอ้เหี้ยเหี้ย แม่งเลยทำกูต้องไปเสร็จเลยดีกว่าเออไปตกปลาดีกว่าเฮ้ยนี่เบ็ดกูว่าแต่ทำไมไม่มีเสียงวะ เออกูบาละ เออชิบหายว่าแต่เสียงไปไหนวะเออโอเคนี่วางแม่งวางโอเค อืม แต่ไม่มีเลยมันจะระเบิดวะ กูรอ แล้วก็รอ รอ ใช่กูรอ เอออะไรวะทำไมมึงจะไม่ดีเฮ้ยเด็กเหี้ยเอออืมกูสามารถเข้าไปได้เหรอเออ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้โหโอ้เชี่ยบ้าอะไรวะเนี่ยกูระบายแม่งนี่ขอแอปเปิลหน่อยแล้วกันนี่เอาไม้กูเออ อืมมึงทำเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาไม้กูเออเจ๊อืมต่อไปเออเออเออชิบหายกูกูได้ไม่ใช่ไอเดียที่ดีชิบหายชิบหายเออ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  เออ อืมไปละเฮ้ยมึงกล้ากูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเออเออเออ เออ อ้าเจอกูด้วยกันเลยเออเออเออ เฮ้ยปลาเสร็จอร่อยเอาไม่ให้กูอย่างนี้ <coughs> เรียบร้อยได้ไปแล้ว เฮ้ย ว่าแต่เออ เลาะที่แห่งหนึ่งที่แม่งชิบหายชิบหายเลยมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นบนเรือ <laughs> พาที่เชี่ยชิบหาย เออเอาละว่าแต่นี่นี่กูพวกการเดียนกูจะไปฆ่าใครบางคนที่ไม่มันเออเหี้ยทำอะไรอยู่วะเนี่ย เอออยู่เร็วเหี้ยเออ เออกูอยู่ไหนของกูเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย What the fuck กูกูอยู่ไหนของกูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นหน้ากูเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเออเออเออเฮ้ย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  เออกูกลัวไปแล้วไอ้ชิบหายช่วยกูด้วยเออเออเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ช่วยกูด้วยไปได้ปะเนี่ยเอออ้า laser beam ชิบหายเออเออช่วยช่วยกูด้วยเออหนีแล้วอยู่แล้วแต่ฮะเราจะฆ่ามันเราจะฆ่ามัน โอ้โหชิบหายนะกู อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสบายจริงๆเลยโอ้ชิบหายกูต้องไปช่วยพวกมันแล้วเฮ้ยมาเร็วเออเอาไม่กูอ้าวเอาละโว้ย เฮ้ยโดนกูแฮ่แฮ่มึงจะตายมึงจะไม่มีวันได้เหลือเออเออเชื่อแล้วว่าอ้าเรื่องกูตายเอือเอือ ช่วยกูด้วยเฮ้ยจะไหนวะเฮ้ยกูเองมาดิ อืมแล้วเวลาแล้วโอ้ยสปีดรอนไม่ไรแล้วชิบหายเออเออช่วยกูด้วยเออดีดีก็มาอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยเหี้ยเอ้ยมึงจะสปีดแล้ว laser beam มึงไม่โดนกูหรอกเดี๋ยวมึงโฟวันไฟตูมไม่เหลือซาก อ่านี่กูรู้คอนเฟลที่หายด้วยช่วยเลยเออเออที่อะไรวะเอ้ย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 ช่วยกูด้วยเออเออเงื้อมั่งไปเลยเชื่อเลยนี่มานี่นี่มาเรียกกูเลยนี่เออ เออมาก็มาเออเชื่ออะไรวะฮะเชื่ออะไรเงี้ยเนี่ยโอ้ต่อฟัก โอ้เชื่อ เอ้าชิบหายละเออชิบหายเออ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  มึงมึงไข่วะเนี่ยเออชิบชิบหายแล้วกูเออเฮ้ยเฮ้ยกูอยากกูเนี่ยชิบหายเออกูต้องทำยังไงดีไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยเหี้ยมึงตายอ้า จะคือเอาไปเด็กไปเออเออ เออเออ เออไอ้เหี้ยกูจามเนี่ยเออเออเออเฮ้ย ใช่อ่ะ ว้าช่วยกูด้วย ตายฮะ เออเออกูมาแล้วเว้ยกลับมาถึงบ้านละเออ เออมาถึงแล้วเออได้ไงตัว แล้วก็ว้าวช่วยกูด้วย โลลาวาไปเลย เอาล่ะจับมือกันโอเคอะไรโอ้น่ารักที่หมาเลย เออโอเคเดี๋ยวกูไปเอาดีให้แล้วกันนะ นี่ อืม อืมเกี่ยวอะไรปะเนี่ยอู้อู้กูต้องลงไหนแล้ว อ่ากูมาแล้วเว้ยโอ้หนักชิบหายเลยอ้าย เออเออเออกูมาแล้วอู้ ฮะ มึงจะสร้างประตูในเธอเหรอนี่กูช่วยกันแหละ มาแล้วอู้เป็นไงเทพหลายชิบหาย บายไปแล้วนะโอเคโอเคบายเพื่อนไปแล้วโว้ย เอาหายตัวเฉย เออกูมาแล้วโอ้โอ้กูมาแล้ว เออพี่แล้วกูเนี่ย เอ๊ะนี่เทียนทีเหรอ เอ๊ะอืมอ่ะเก็บแม่งจบอะไรของกูวะเอออะไรกูเออเอาไม้แม่งเออเอาไม้เออเออเออ เอาไอ้เหี้ยเอาไม้กูนี่เออไปเหี้ยมึงมึงเปิดทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยเออเออโอเคมาแล้วเออโอเคโอเคโอเควางแต่กูจะสร้างอะไรไว้เนี่ย นี่วางในโตนเฮทีแล้วก็ได้เวลาระเบิดนี่เสร็จแล้วสวยปะล่ะ โอเคกูมาแล้วเออ เออ โอ้จู ทำไมมันสวยขนาดนี้วะเนี่ยอะไรของกูอ่ะเออไปเอาไปแม่งละเออเออโอ้บดีเออเชี่ยเออ เอออะไรเฮ้ยตื่นในคิวเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกูเด้งแน่นี่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกระจอกจับเฮ้ยมึงมาอาจฆ่ากูเอ้ยอ้ามึงโดนกูแน่มึงตายเอ้ยมึงมานี่เอ้ยจะไปแต่ของมึงเอ้ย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 ตายของมึงได้เฮ้ยหนีกูไม่ได้เอ้ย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 กูไม่ได้โอ้ my god กูไม่ไหวแล้ว จบ